ผ้าผมอยู่ไหนครับ
ยังไม่ได้
นั่น นั่นนั่น ที่รักถือไว้ตรงนั้นที่เด้อ
ครับ
ที่เด้อ
ได้จ้ะ
ได้แล้วบอกสวัสดีพี่น้องเฮา สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะจ๊ะ วันนี้เรามารุมซันวงศธรกันจ้ะจะบอกให้ จอยกันคนหลัง ได้บอกได้สิ ก็ลองไปดู ได้ โอ๊กมา
เย็บหัวขันเทิงมัน
เย็บเย็บนี่บอก
กันแมน
สองคางเลยบอก
แมน
โอเค
มันจังบ่หลวม
ถ้าคนสีบอลสีบอกเย็บ ยังยังยัง ยัง
แทงจริงไปแทงจุ๊บเข้าไปอันนี้จังแทง
วันนี้อยู่ที่ ยางตลาด
เดี๋ยวผมขึ้นหน่อย
กาฬสินธุ์นะจ๊ะจะบอกให้ กำลังแต่งตัว วันนี้คุณแม่ก็มานะคะแม่ก็นั่งหน้าเข่งตรงนี้เลยค่ะ เริ่มเข่งแล้วบ้าง
เริ่มเข่งแล้ว
กำลัง
คือได้ยินข่าวว่าอันฉันสิไปมันดีพอเธอสิจองตั๋วไปเชียงใหม่เชียงรายกัน
อันจะไปได้ยินแต่ห้าวมาจะใส่ไว้กับเรา
อืมคือเฮียงหู
ก็ขึ้นไปครั้งแรกว่าจะไปเปิดประสบการณ์อยู่ครั้งแรก
ไปหากินเนี่ยมันทัวไทย สูง
เรื่องจะมาให้
เราจะ Merry Christmas ด้วยชุด อุทัยกาฬสินธุ์
แน่นบอกพอดีบอก
นั่นปะ
จะแน่นไป ไว้ โอเคไหม แน่นไป
สอนสอนคนถ่ายกินโต๊ะจีนมาแรกเนี่ยเนาะ มาแล้วได้เขาเอาโต๊ะล่ามาตั้งที่หัวหัวนะคะ
บ่มีโต๊ะจีน
ไม่มีโต๊ะจีนนะคะวันนี้ แต่โต๊ะลาวค่ะดูการแต่งตัวด้วยจ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวว่าอย่างบักคัก
อืม
เออเออ ยังกับพะโล้ตียังกับคนบ้าน
จอบมาเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศนี่เลย บรรยากาศ นี่ครับคุณแม่เราเจ้าสาวเจ้าสาว นี่เลย พี่แสนชัย ด้านนอกเยอะแยะ พี่จ๋า นี่เอ้ยนี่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 มีแต่คนถามหาผู้นี้ล่ะนี่ในเพจมีแต่คนถามหาผู้นี้
รอ เป็นอย่าง
เขาถามหาเจ้าของร้านขี่เราอยู่ไซ
เขาบอกอุ้ย
พี่ทิว พี่แสนพี่แสนชัยแล้วพี่บัวพี่บัวอยู่ไหนพี่บัวแต่ง พี่บัวแต่งตัว พี่บัวแต่งตัว เออ แม่ยุก็กำลังแต่งตัวนะครับเราจะอัปเดตให้ดู จะมันอยาก
นั่งนั่งบนตรงผูแอลดอกให้นั่งแซงสิล่ะ
ได้
อืม
นี่เลยครับ
อันนี้สังบ้านผู้ใดเนี่ยใช่